ครับผมพี่น้องฟองไป มาพี่น้องวันนี้บรรยากาศ ยามมื้อแลงหน่อย มันโอ้เนาะลองจวดมาดูนะ อืม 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 อันนี้แบบพันจับนะ หลังเลิกงานพี่น้องเลย วันเสาร์วันศุกร์มันเนี่ย มื้อหยุดเสาร์อาทิตย์เอ้า อ๋อถู เอาแบบจังไดล่ะ บรรยากาศอยู่หน้าบ้านพี่น้องเลย นี่ล่ะ สดๆหน้าบ้านเนื้อแรงเฮาล่ะ อืม อือหือ
ก็ไม่ได้ละ
อืม อ๋อ มามามา อืม เนื้อแรงพี่น้องเลย ร้านเก่าเลยนะ บรรยากาศ ทาง ในหมู่บ้านเฮาพี่น้องเลยปรึกษา บรรยากาศดีครับยามแลง นั่งกิน ทำแกงห้วยเนาะ นะครับมา แซ่บกันครับ